อ้าวสวัสดีครับ วันวันนี้ผมผมจะมาแนะนำเซิร์ฟมาเวียครับ นี่เข้ารหัส แป๊บนึงครับ เสียง
มาเรียหรือมาเลเซีย
นี่คือผู้รับเชิญ แอคคอร์ดครับ ก็มันจะมีเทศกาลทุกวันครับ นี่ครับ มีกิจกรรมให้เลือกเพศ <laughs>
ไม่เปย์
แล้วก็ แจกของเด็กอะไรพวกนี้ครับ สตาฟก็ใจดี มันจะมีมันจะมีเทศกาลเหมือน quest ต่างๆ มันจะมาใหม่ๆเรื่อยๆครับ เมื่อวันพ่อนี่จะตีวันตีวันพ่อครับ นี่นี่คือเมืองมามาเวนะครับ เขายังตั้งไม่เสร็จ มีระบบปลั๊กมีระบบปลั๊กปลั๊กอิน เคารพธงชาติด้วยครับ โอ้ยโอ้ แล้วก็ มีปืนต่างๆเลือกหลาย หลายหลาย มี มีปลั๊กอินขายมาด้วยนะครับ
ยุ่งมาที่ไหน
แล้วก็ มียศอีกมากมายให้เลือกกัน
ยุ่งมาที่ไหน
อะไรอ่ะ
คนนี้ดีกว่า
ครับหนึ่งครับ อาจจะเล็กกระตุกนิดนึง
เอาไว้ตัดสินใจ แต่เรา
โอเคโอเคแป๊บนึงเราเล็กก็ได้ แป๊บนึงครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดู วาร์ปต่างๆครับ เดี๋ยวนึง แป๊บนึงเหล็กเหล็กเหล็ก แป๊บนึงนะ แป๊บนึงเหล็กเหล็กครับเหล็กครับ นี่จะมี พี พี อันนี้หน้าหนึ่ง P P V แล้วก็เขาวงกตครับอีเวนต์ แล้วก็นรก แล้วก็มีตลาดออนไลน์ให้เลือกกันนะครับ นี่ก็ตลาดออนไลน์ นี่ นี่ เขาจะไม่ขายเพชรนะครับ เขาไม่จะรับซื้อเพชร เขาไม่รับซื้อแร่ วัวยากมากเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ที่เก็บของที่ขายของนะครับ นี่คือพวกเติมครับ ถ้าเป็นเทศทูก็โอ้โหแบบหนึ่งครับ คือความสุขอย่างหนึ่ง เอานายอยู่ไหนนี่
ไหนอยู่ไหน
โอเค โอเค มันจะมี quest อาชีพครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมจะพาไปดูโอ้โห
quest
นี่ครับ quest นักธนู quest นักสำรวจ quest นักขุด quest เกษตรกร
ข้างบนนี้คือ
quest ช่างไม้ ข้างบนมี quest ที่สุดยอดอยู่ครับ คน quest quest คนรวยครับ นี่ครับ ต้องพยายามหน่อยนะ นี่ครับ สี่แสนครับ ยอดครับ ของที่ได้มา นี่ครับ มี quest ต่างๆให้เลือกหลาย โอเค นายลงมาแล้วนะ
นี่เราอยู่ข้างล่าง
โอเคครับ และนี่คือที่ตีบวกอาวุธครับ นาย นาย นายมาที่ ที่อนุนของจะเก็บของโยนเร็ว โอเค เปิดแล้ว เข้าไปเลย นี่ครับจะมีของมากมาย ชุดจอมมาร ชุดเทพ ชุดแม่ทัพ ชุดอาวุธหนึ่งบวกสี่ หนึ่งบวกถึงสิบ นี่ครับกษัตริย์สองตอนเลยดียาวเลยเก้าสิบ
อันนี้มันชอบลับดีกว่า
แล้วก็ชุด ชุดเกาะพระราชาสามแสนห้า นี่คือขวานนายพันเก่าแก่สองแสนห้า
ลองเลยนะ
แม่ทัพแสนห้าแสนห้าแสนห้า แล้วก็ฮีโร่สวอร์ดครับ มันจะมีตามลำดับนี่คือกระดูกเทเฮ้ยไม้เท้าเทวดา หอกจอมมารครับ
อาวุธ
โอเค ผม ผมหน้าตาแบบนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ครับยังไม่จบครับ
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวพาไปดูบ้านก่อน
เดี๋ยวจิ้วมานี่เลย
แป๊บนึง
อาวุธขายตรงไหน
นี่นะครับ
จิ้วอาวุธขายตรงไหน
มันจะขายอะไรบ้างแป๊บนึงครับ ที่ฟาร์มผมครับ
ไม้เท้าเทวดา
โอเคครับ แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับกว่าจะจบเว้ย